ซ้อมตายก็คือผมมักจะบอกคนเสมอนะครับว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าเราไม่รู้จะฝึกฝนจิตใจตนเองตอนไหนเนี่ยอย่างน้อยๆทุกคนต้องนอนอยู่แล้วก่อนจะนอนเนี่ยเราอย่าไปใช้พลังงานจนมันหมดแม็กซ์สุดท้ายนะครับเหลือไว้สักห้านาทีปิดโทรศัพท์ทั้งหมดแล้วก็อาบน้ำอาบท่าให้ดีขึ้นไปบนเตียงแล้วก็หลับตานะครับแล้วพิจารณาสิ่งต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตลำดับแรกคุณอาจจะคิดถึงชีวิตที่มันผ่านมาเคยทำไม่ดีกับใครบ้างนึกขอโทษเขาเคยที่โกรธใครบ้างนึกให้อภัยเขานึกถึงความรักสิ่งต่างๆที่มันเกื้อกูลเรามาตั้งแต่เล็กแต่น้อยถ้าจะมองให้ดีเนี่ยเป็นเรื่องแปลกนะครับผมเคยนั่งคิดเนี่ยเป็นไปได้อย่างไรที่เด็กทุกคนในโลกนี้ผมคิดว่าทุกคนจะต้องมีใครบางคนเคยลุกให้นั่งหรือว่าใครบางคนเคยบอกว่าหนูมารับอาหารก่อนก็ได้คือโลกใบนี้มันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่เต็มไปหมดคือเราไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ถ้ามันไม่มีความเมตตาทั้งโลกนี้นะครับไม่สามารถจะอยู่ได้แสดงว่ามันมีสิ่งต่างๆที่มันเกื้อหนุนเราอยู่ตรงนี้เราใช้ชีวิตมานานจนบางครั้งเราลืมที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านี้บางคนอาจจะบอกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรดีเลยแต่ถ้าโลกนี้ไม่มีอะไรดีจริงๆเนี่ยเราจะอยู่ไม่ได้จนถึงตอนนี้กว่าเราจะโตขึ้นมามีคุณครูสอนเรามีเพื่อนคอยช่วยเราหรือมีสุนัขที่อยู่กับเราแล้วเรารู้สึกอบอุ่นรู้สึกว่าเป็นมิตรรู้สึกว่าโลกที่มันดีมีดอกไม้มีสิ่งต่างๆตรงนี้ต้องขอบคุณเขาเรียกว่าการขอบคุณโลกทั้งใบเลยหลังจากนั้นก็คือกลับมาที่ตนเองก็คือกลับมามองในจิตใจตนเองขอบคุณตนเองนะครับขอบคุณความเข้มแข็งต่างๆที่พาเรามาขอบคุณความดีงามที่เราได้สร้างให้ตนเองนะครับให้มีจิตใจจนถึงวันนี้ขอบคุณตัวเราเองที่ใช้ชีวิตที่มันปลอดภัยขอบคุณพระพุทธเจ้า พระเยซูศาสดาต่างๆที่ได้ทำโลกให้มันน่าอยู่ตรงนี้คือการขอบคุณสิ่งที่มันเป็นคุณงามความดีทั้งหมดทั้งโลกแล้วในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยให้เรากลับมาดูร่างกายของเราอาจจะไล่มาตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาเรื่อยๆสำรวจตรวจสอบว่ามันมีตรงไหนเจ็บตรงไหนที่รู้สึกสบายตรงไหนที่รู้สึกผ่อนคลายร่างกายของเรานี้เป็นอย่างไรถ้าเราดูไปเรื่อยๆนะครับดูลมหายใจของเราดูร่างกายของเราหลับตาแล้วจับความรู้สึกเนี่ยเราจะเข้าใจว่าร่างกายนี้นะครับมันไม่ได้คงทนถาวรคือวันหนึ่งมันต้องแตกสลายถ้าเราทำสามสิ่งนี้สิ่งแรกคือขอบคุณเพื่อนมนุษย์ขอบคุณทั้งหมดเลยสิ่งที่สองคือขอบคุณตัวเราเองและขอบคุณคุณงามความดีอีกส่วนหนึ่งคือพิจารณาร่างกายตามความเป็นจริงว่าวันหนึ่งมันจะต้องเสื่อมเราทำสามสิ่งนี้เสร็จเราก็หลับลงไปพร้อมกับความสงบเมื่อทำแบบนี้ทุกๆวันจิตใจมันจะมีความปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นปัญหาที่มันเคยใหญ่โตมันจะเล็กลงจากที่เคยเป็นคนใจร้ายก็จะใจดีขึ้นจากที่เคยเป็นคนโกรธง่ายมันก็โกรธน้อยลงซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายๆที่เราทำได้และใช้เวลาไม่นานแต่ส่งผลยั่งยืนและก็ถาวร แล้วถ้าจะว่ากันตรงไปตรงมาเนี่ยครับเวลาที่หน้าสิ่วหน้าขวานของชีวิตเนี่ยมนุษย์จะไม่ได้เตรียมตัวหรอกครับสิ่งที่มันจะเป็นไปคือสัญชาตญาณที่เราบ่มเพาะด้วยเหตุนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านจึงบอกอยู่เสมอว่าให้รักษาจิตไว้ในสิ่งที่มันเป็นกุศลเวลาที่มีจิตที่ไม่เป็นกุศลเนี่ยพยายามปัดออกพยายามรักษาจิตที่เป็นกุศลไว้เพราะอะไรเพราะทุกครั้งที่เรารู้สึกอะไรไม่ได้จบแค่นี้แต่จิตมันจะจำความรู้สึกแบบนั้นน่ะมันจะเข้ามาทีนี้ถ้าเราสร้างความรู้สึกให้มันเป็นกุศลตลอดทั้งวันเนี่ยความรู้สึกแบบนั้นมันจะเข้ามานะครับมันก็คือโมเมนต์เดียวกันก็คือเวลาที่เราจะตายทุกคนเนี่ยเราต้องไปอยู่ในภวังค์ซึ่งในภวังค์เหล่านั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำครับมันจะค่อยๆเข้ามาตามเหตุปัจจัยมันจะไม่ได้สามารถที่จะขี้โกงได้นะครับกฎแห่งกรรมนี้ไม่เหมือนตัวบทกฎหมายนะครับตัวบทกฎหมายเนี่ยบางทีเราสู้กันด้วยตัวอักษรเราสู้กันด้วยการตีความแต่กฎแห่งกรรมมันไม่ได้เป็นแบบนั้นจิตเราสั่งสมมาแบบใดมันก็จะเป็นแบบนั้นอย่างซื่อสัตย์ที่สุดเพราะฉะนั้นการซ้อมตายต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขในชีวิตนี้นะครับไม่ได้ทำให้เราแบ่งปันผู้อื่นในชีวิตนี้แต่มันยังทำให้เราเนี่ยไปสั่งสมสิ่งดีๆหลังความตายด้วยซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันมีประโยชน์ทั้งหมดเลยนะครับทุกๆวาระไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่ระหว่างที่มีชีวิตอยู่หรือแม้แต่เราตายไปแล้วสิ่งนี้ก็ยังให้คุณกับเรา